คุณเคยรู้สึกไหมว่าความรักที่ตายแล้วไม่เคยจากไปไหน มันแค่รอวันกลับมาทวงคืนทุกสิ่งด้วยความแค้น นัทและมายากำลังจะแต่งงาน แต่มายาปันใจให้เคน เพื่อนนัทจับได้ หัวใจแตกสลาย จบชีวิตในอุบัติเหตุ ทิ้งไว้เพียงคำสาป วิวาห์งานแต่งงานกลายเป็นฝันร้าย มายายืนหน้ากระจกในชุดเจ้าสาว เงาร่างนัทปรากฏ ดวงตาแดงก่ำด้วยความเคียดแค้น เสียงกระซิบเย็นยะเยือก มาหยา เธอจะไม่มีวันได้ความสุข วิวาห์นี้คือคำสาป เธอต้องชดใช้ ชีวิตมายาไม่เหมือนเดิม ข้าวของเคลื่อนไหว เสียงกระซิบเรียกชื่อ แสงไฟกระพริบ เคนก็หวาดกลัว เคนถามสั่นเครือ มาหยา นัทกำลังตามเราใช่ไหม ฉันกลัวเหลือเกิน มาหยาตอบ ฉันไม่รู้เคน มันทรมาน ฉันเห็นแต่หน้าเขาเปื้อนเลือด เคน เราต้องทำอะไรสักอย่าง คืนหนึ่ง มายาตื่นกลางดึกด้วยความเย็นยะเยือก เงาร่างชายชุดเจ้าบ่าวจ้องเธอจากหน้าต่างด้วยความแค้น ประตูเปิดช้าๆ ลมเย็นพัดพร้อมกลิ่นลีลาวดี เสียงกระซิบข้างหู เธอคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ มาหยา ชีวิตของเธอเป็นของฉัน ถึงเวลาชดใช้แล้ว มายากรีดร้องสุดเสียง สิ้นสติในความมืด ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย มีเพียงเรื่องเล่าขานถึงเสียงกรีดร้องโหยหวน และเสียงหัวเราะเยือกเย็นในบ้านหลังเก่า ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ตราบจนทุกวันนี้